ก็เรามาดูคู่นี้กันระหว่างฟ้าใหม่หนึ่งสีแดง
นี่ครับฟ้าใหม่ฮะพี่เบิร์ตครับพี่เบิร์ต
กับดีแซอาร์
ท่อฟ้าใหม่หายไปไหนครับ นี่ครับฟ้าใหม่ไม่มีท่อครับเอา โอ้สูตรใหม่เอาครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่เบิร์ตครับ ฟ้าใหม่ครับพี่เบิร์ตฟ้าใหม่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ทำบุญกับโรงเรียนแค่วัดอะไร วัดบางสแกครับการทอดกฐินวันที่ยี่
ท่อฟ้าใหม่หายไปไหนครับ
ฟ้าใหม่อยู่แดงฟ้าใหม่สองลูกแม่ละไม้หนึ่งอยู่น้ำเงินถูกต้อง
ชอบแดนสี่ชัดมากครับแดนสี่ชัดมากครับ
อ้าว อันนี้ไม่ไม่มีท่อ ไอ้ดีมาแปลกเลย
พี่ต่อเข้าไปครับเนี่ย
ขึ้นมางานทุกคนจะต้องมาแบบนี้อีกอ่ะ เออ
หมดยัง อ๋อชุดสุดท้าย <laughs> ลอตเตอรี่เหลือชุดสุดท้ายนะครับ
เออ ฟ้าใหม่พอพ่อแล้ว มันจะได้โล่งๆไม่ ทีแรกยาวก็เขา ทีนี้ให้สั้นสั้นเขาวิ่งเขาเขาอีกอ่าเดี๋ยวก็ดูวิ่งไฟแลกแต่งเลย
เฮ้ยฟ้าใหม่ท่อหายไปไหนเนี่ย
อ้าวเติมน้ำมัน แม่ละไม
เฮ้ยท่อฟ้าใหม่หายครับ ท่อฟ้าใหม่หายไปไหนครับ นี่ครับฟ้าใหม่ไม่มีท่อครับเอาแล้วเราเราเจอ <laughs> อันนี้ท่อไม่มีเหรอ ไม่มีท่อ โอ้สูตรใหม่เอาครับ
เอาละครับพร้อมแล้ว
ดูคุณผู้ชมครับท่อไม่มี
รอใครเอ่ยรอลูกแม่ละไมครับเติมน้ำมันแล้วขึ้นไปด้วยนะครับ
บอกชุดสุดท้ายหลอกหรือเปล่า
แล้วก็ทีมงานลูกแม่ละไมครับแล้วก็
แหม
เตรียม
ก็ดีแบบนี้ครับ เอาว่าแม่ค้าหลอกว่าชุดสุดท้าย
เตรียมจับสลากนะครับมีบ่ายใครไม้บ่ายเป็นขึ้นไปรอชิง
นี่ครับ ท่อไม่มีครับปลายไม่มีครับ
นะครับเตรียมสลากแล้วคู่ขึ้น
วัดยางชัดเจนครับปัตตานี สัญญาณชัดเจน ฟ้าใหม่ไม่ใส่ท่อครับใช่ครับดูไม่มีท่อครับ แล้วก็เจอตอนนี้ต้องบอกว่าเจ็ดหกห้าศูนย์ตอนนี้เขากำลังเร่งทำสูตรกันอย่างมากครับนี่ก็ท่อนิดเดียวครับ
อะไร
ถ้าของลุงส่งนะของลุงส่งในปลายท่อเล็กนิดเดียวครับ อันนี้ก็ปลายท่อก็เล็กครับไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับ แล้วถ้าเกิดว่าของพี่เอกนะฮะรุ่นรุ่นก่อนนะอันนั้นท่อตรงเลยครับ
อาโยนเชือกเลย
ยกฐานยิงจรวดครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คิดสูตรกันนะฮะของแปลกมาแล้ว <laughs> ไม่มีท่อฟาวไหมครับ แต่มันมันอยู่ที่เครื่องครับมันอยู่ที่เครื่องครับ โอ้โหบันเทิงครับ อากาศใช้ได้ครับอากาศใช้ได้นะอากาศผ่านไปได้ด้วยดีครับวันนี้
ขอโทษทีนะครับคุณทิพย์
นายกมนุศักดิ์ท่อเล็กมากครับ
พอดี อ่าตีเขาเจอกันเองแล้วก็ไปแข่งไปแข่งแล้วเขาได้ที่หนึ่งกับที่สามนะครับเอ่อโทษทีครับคุณทิพย์
สนามแรกนะครับเปิดตัวแชมป์เลย มาดูคู่นี้ครับว่าฟ้าใหม่จะเข้าไปได้หรือเปล่าลูกแม่ละไมเข้าไปหนึ่งแล้วครับ โอ้โหบีแซดเจอกันเองครับอดครับ ไปครับไปครับมาดู ละไมนำไปครับลูกแม่ละไมนำไปครับฟ้าใหม่ตามครับฟ้าใหม่ตามอยู่ครับฟ้าใหม่ตามลูกแม่ละไมนำไปครับ เรียบร้อย
แดงหรือน้ำเงิน
ไปเส้นครับสักครู่ครับสักครู่
อ้าวจับฉลากเลยลูกแม่ละไม จับ ดี อาร์ จับเลย จะมีบาย
บี แซด อาร์ ก็เจอกันเองครับเมื่อครู่นี้ รอบนี้มีบายครับ
จับฉลากเลยจับฉลากเลย
ก็น่าจะเป็นลูกแม่ละไมฮะ
อ่า ลูกแม่ละไมลูกแม่ละไม ลูกแม่ละไมจับไว้ด้วยครับ
อากาศดีสัญญาดีครับวันนี้
ออกแบบได้ หนึ่งน้ำเงินแดงรัดไม่ไม่ละไมไม่ละไมสองชื่อนะ
จ่าณรงค์มาแปลกๆแล้ว
เดี๋ยวก็แดงรัดจับปอกเออ ไม่บาย ไม่ละไมเจอกันเองครับเข้ามาชิงเลยชิงเลยจับไปนะ
อันนี้บอกว่าต้องของนายกมนุษย์ศักดิ์ครับท่อยาวนะฮะท่อสูงด้วย
น้ำเงินครับ
นะฮะแล้วก็พี่เอ๋ขับครับ
อ่ะจับไปนะครับ
ขับมาแล้วครับเนี่ยครับไม่มีท่อ ฟังเสียงดิฟังเสียงดิ มันไม่มีท่อแล้วมันออกตรงไหนครับ
น้ำเงิน
มาครับพี่ต่อมาครับมา วันนี้มาดีมากครับพี่ต่อวันนี้มาดีครับ